วันนี้มาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
อ่าเป็น sle กับไตวายค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็เอ่อทานคลอโรฟิลล์กับถังเช่าค่ะ อ่าก่อนทานคลอโรฟิลล์ค่ะ ก็จะมีอาการตัวเหลืองตาเหลืองค่ะ แล้วก็อ่าบวม เกล็ดเลือดต่ำค่าไตสูงค่ะ พอหลังจากได้เจอคลอโรฟิลล์กับถังเช่านะคะ ก็เอ่อทานไปได้สักระยะหนึ่งค่ะ คือร่างกายดีขึ้น
ค่ะ
ค่าไตปกติ แล้วก็เอ่ออาการบวมของร่างกายค่ะ ก็ลดลง ค่ะ แล้วก็อ่าภาวะซีดอะค่ะ เลือดเลือดซีดอะค่ะ ที่ที่เคยเป็นอยู่อะค่ะ ก็คือดีขึ้นค่ะ
ค่ะ
จากน้ำหนัก หกสิบเก้า โลอะค่ะ ตอนก่อนทานคลอโรฟิลล์นะคะ กับถังเช่า ก็พอหลังทานได้สองเดือนค่ะ น้ำหนักลดลงมาเหลือ สี่สิบเก้า ค่ะ ก็คือร่างกายเริ่มทำงานได้ปกติมากขึ้นค่ะ พอหลังจากทานมาได้สักระยะหนึ่งค่ะ ตรวจพบว่าตัวเองตั้งครรภ์ ตั้งครรภ์ได้เก้าสัปดาห์ค่ะ
ค่ะ
พอไปพบหมอค่ะ หมอเจาะเลือด หมอบอกว่าอ่า ตอนนี้นะ ค่า sle ของหนูอ่ะ มันกำเริบ แล้วก็ไตวายเฉียบพลัน หนูต้องฟอกไตนะคะ ก็คือฟอกไตระหว่างตั้งครรภ์ค่ะ ก็คือตอนนั้นฟอกพอฟอกไตได้สามครั้งค่ะ
ค่ะ
คุณหมอมาถามว่าน้องน้องจะเก็บน้องเอาไว้ไหม หนูว่าจะเก็บน้องเอาไว้ไหม ถ้าเกิดหนูเก็บน้องไว้ หนูต้องอ่ารับให้ได้นะว่าคือน้องอาจจะไม่สมบูรณ์แข็งแรงเหมือนกับเด็กปกติค่ะ ก็คืออาจจะมีภาวะร่างกายผิดปกติไป แต่ว่าตอนนั้นคือหนูเครียดมาก
ค่ะ
ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็คือปรึกษาพี่ที่แนะนำคลอโรฟิลมาค่ะ พี่เขาแนะนำว่าเออให้คุยกับลูกบอกกับลูกค่ะว่าเออให้ให้น้องแข็งแรงนะ แล้วก็ให้ให้ทานคลอโรฟิลเชื่อมั่น แล้วก็อธิษฐานถึงพ่อปู่ชีโวค่ะ แล้วก็อ่าทานมาสักระยะหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ก็คือฟอกไตได้เก้าครั้ง ครั้งที่เก้าค่ะ
ค่ะ
ก็คืออัดคลอโรฟิลล์เข้มๆ คุณหมอบอกว่าค่าไตน้องปกติก็คือหยุดฟอก
ฟอกไตเก้าครั้งนะคะ
หยุดฟอกแล้วก็คือใช่ค่ะ ฟอกระหว่างตั้ง
อันนี้คือเป็นมานานเป็นมานานแล้วหรือยังคะ
เป็น sle ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นมาประมาณก่อนตั้งครรภ์นะคะ เป็นมาประมาณสิบปีแล้วค่ะ
สิบสิบปีเลยใช่ไหมคะอันนี้คือรูปตอนป่วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ อันนี้อันนี้คือรูปรูปคู่เมื่อกี้ค่ะ รูปรูปก่อนทานคลอโรฟิลล์ค่ะ
ค่ะ
แต่อันนี้คือใช่มันมีรูปฟอกไตใช่
ค่ะ
ฟอกตอนตั้งครรภ์
อืมเหมือนคนละคนกันเลยกับตอนนี้
ใช่ใช่ค่ะ คือน้ำหนักมันหายไปเยอะเยอะมากค่ะ
<chuckles> ค่ะ หายไปยี่สิบกิโลเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้คือน้ำหนักเหลือสี่สิบเก้าค่ะ
อืม ค่ะ
ใช่ แล้วก็คือแบบพอทานได้ พอ น้องพอแบบเหมือนพอหยุดฟอกอะค่ะน้องครูเอ่อหมอก็ให้ไปรักษาตัวต่อที่ธรรมศาสตร์ค่ะก็คือดูแลน้องปกติ ก็พอครบกำหนดคลอดค่ะคลอดน้องออกมาน้องน้องแข็งแรงมาก ไม่ไม่ซีดไม่ไม่มีตัวเหลืองแล้วก็ ไม่ต้องอบค่ะก็คือน้องน้องแข็งแรงปัจจุบันน้อง
ค่ะ อืม
อายุสี่ขวบแล้วค่ะคือแข็งแรงมาก
น่ารักด้วย <chuckles>
ใช่ <laughs> เป็นผู้ชายค่ะแข็งแรงมาก
ค่ะ
แล้วก
แล้ว
็
ค่ะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้ค่ะมียังมีอาการอยู่ไหมคะหรือว่าหายดีแล้วหรือยังไงคะ
คือ พอคลอดน้องค่ะพอคลอดน้องได้ได้หนึ่งขวบคือด้วยความที่ว่าเราเป็นวัยรุ่นนะคะก็คือคิดว่าเราหายแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คือ ไม่ทานยาหมอ คือไม่ไปตามนัดไม่ไปหาหมอก็คือแบบเหมือนเหมือนหยุดหมอไปอะค่ะ
ค่ะ
เลยทำให้กลับมาเกล็ดเลือดต่ำจากเกล็ดเลือดคนปกติอะค่ะสองแสนกว่าเหลือเหลือเกล็ดเลือดหมื่นหนึ่ง
อืม
คือตอนนั้นน้องเข้าโรงพยาบาลค่ะไม่รู้สึกตัวสองอาทิตย์นอนห้องไอซียู คุณหมอมา
อืม
แจ้งครอบครัวว่าอ่าน้องไม่ไหวแล้วคือหนูอะค่ะไม่ไหวแล้วคือให้ญาติไป
ค่ะ
ไปดูก็คือไม่อาจจะไม่รอดแล้วค่ะให้ไปสั่งเสีย
ค่ะ
แต่ว่าตอนนั้นคือแบบด้วยความที่เราเชื่อมั่นนะคะก็คือแบบยังไงเราต้องรอดคือเราไม่ได้เป็นอะไรยังไงเราต้องรอด ก็คือฟื้นฟื้นขึ้นมาค่ะแล้วก็ไม่เป็นอะไรเลยก็คือเหมือนเราเพิ่งตื่นนอน แล้วหลังจากนั้นมาก็
อืม
อัดคลอโรฟิลมาค่ะแต่ว่าด้วยความที่ว่าเราดื้อไม่ได้ทานยาหมออะค่ะมันเลยทำให้ไตจากที่เราปกติแล้วค่ะมัน มันเสื่อมลงมัน
อืม
วายอะค่ะมันวายอีกรอบนึง
ค่ะ
ก็เลยต้องกลับมาฟอกไตอีกรอบนึงค่ะปัจจุบันนี้ก็คือฟอกไตอยู่ค่ะแต่ว่า อัดทานคลอโรฟิลไปด้วยค่ะทานเข้มๆเพื่อที่ว่าไม่ให้ร่างกายเพลียแล้วก็แย่หลังจากการฟอกไตค่ะก็ตอนนี้ก็คือฟอกที่แขนค่ะตอนนี้ใช่ฟอกที่แขน
อืมค่ะ
ใช่ก็คือตอนนี้ก็คือแบบใช้ชีวิตได้ปกติค่ะเหมือนถ้าไม่ได้บอกว่าเราป่วยก็ไม่มีใครทราบว่าเราป่วย
ใช่ไหมคะใช่ไม่ไม่เหมือนคนป่วยเลยค่ะ
ใช่ใช่ค่ะก็พอเขาถามว่าเราป่วยเหรอหนูก็บอกว่าใช่ใช่หนูฟอกไตอยู่เขาก็ตกใจว่าโอ้คือแบบหนูไม่เหมือนคนป่วย
อืม
ใช่
ตรงนี้คือใช้คลอโรฟิลล์ตัวเดียว
คลอโรฟิลกับ
ไหมคะหรือว่าใช้กับถั่งเช่า
ถั่งเช่าค่ะก่อน
ถั่งเช่านะคะ
ก่อนตั้งครรภ์นะคะใช้คลอโรฟิลกับถั่งเช่าพอตั้งแต่ตั้งครรภ์มานี่คือทานคลอโรฟิลอย่างเดียวค่ะ
อืมค่ะค่ะสุดท้ายนี้อยากฝากอะไรถึงเพื่อนสมาชิกในห้องซูมไหมคะ
สุดท้ายนี้นะคะอยากบอกว่าเอ่อไม่ว่าเราจะเจอปัญหาหรือเจออุปสรรคอะไรเข้ามาในชีวิตก็ตามค่ะขอให้แค่เรามีความเชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธา เราต้องผ่านปัญหาแล้วก็อุปสรรคไปได้อย่างแน่นอนค่ะต้องขอบคุณคลอโรฟิลล์บ้านสมุนไพรแล้วก็พ่อประธานชัยมงคลด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณประสบการณ์ดีๆนะคะจากคุณพรทิพย์มากๆเลยนะคะ